มันก็คักมันโพดอีหลีเด้ ว่าจะไม่พูดอะไรแล้วนะเงียบที่สุดเนี่ย หน้าเวทีกับแบบโอ้โหทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ยังวุ่นวายอีก วันนี้แม่จะพูดเอง มันเหลือเกินแล้วมันเหลือเกินแล้วหลายๆอย่างเนี่ย อ่านคอมเมนต์แล้วมันเกินไปละ ผู้เจ้าเป็นผู้ใด บ่มักหมู่ข่อยก็อย่ามาเบิง ข่อยบอกผู้เจ้าซ้ำนี่ล่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาติดตาม หมู่ข่อยสิอยู่ของหมู่ข่อยไป ข่อยบ่เคยเว้ากับผู้ใดแรงขนาดนี้เด้อพี่น้อง บ่เคยเลย มีแต่เชิดมีแต่ยกย่อมีแต่เชิดชูพี่น้อง มีแต่ฮักพี่น้องเฮาพี่น้องเพชรลำเพลินนี่ ข่อยบ่เคยลบหลู่บุญคุณ
เรียง
แต่อย่ามาใส่ร้ายพวกเรา ใส่ร้ายในสิ่งที่หลายๆอย่างที่พวกคุณไม่รู้
มันโรตีอ่ะ ถ้าแบบโรตี
ข่อยสิอยู่ซื่อๆมื้อเจ้ามาว่าเฮ็ดหยังบัดนี้
เออ
บาดโธ่ ว่ามันดีคักเลยเด้นี่ มันเอาใจคนให้เป๊ะๆเลยมันไม่ได้หรอกจะบอกให้ สิเอาใจคนเนี่ยกระทันหันมันเฮ็ดบ่ได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย จะมาเอาแต่ใจทุกอย่างแล้วให้เราทำให้มันถูกใจในเดี๋ยวนั้นเลยมันไม่ได้ เป็นบ้าบ่ ข่อยบ่แม่นเทวดาเด้ ข่อยสิไปเสกปิ้งเหรอได้มามันบ่แม่นเด้ มันยากอยู่ บ่แม่นเรื่องง่ายๆ ถ้าง่ายเขาก็มากันทั่วประเทศแล้วตัว ถ้าง่ายเขาก็เฮ็ดวีซ่าไปประเทศนอกเบิดทุกเบิดบ้านเบิดเมืองเขาละตัว มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ผู้เจ้าสิมาว่าจังใดจังซั่นจังซี่ไม่ใส่ใจนู่นนี่นั่น พูดมาได้ยังไง คันว่าใส่ใจสิมาฮอดปานนี้ติ สร้างว่า สร้างมาจุดประเด็นให้ข่อยสูนแท้ หมู่เจ้าบ่ฮักหมู่ข่อยล่ะบ่ฮักเพชรลำเพลินก็อย่ามาเบิ่ง ข่อยบอกแค่คำเดียวเท่านี้ล่ะพี่น้องเพชรลำเพลินข่อยตั้งแต่ที่แรกน่ะเขาเจ้าเข้าใจหมู่ข่อยเบิด ปัญหาทุกอย่างน่ะ แต่พวกคุณอย่ามาจุดประเด็น จุดประเด็นเพื่อหยัง เพื่ออะไรและไม่ทำให้พวกเราดีขึ้นนะจะบอกให้ แล้วก็บ่ให้พวกคุณดีขึ้น เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ เบิ่งแต่หูดูแต่ตาติ หมู่ข่อยเฮ็ดอีหยังมันก็เรื่องของหมู่ข่อยแหม ผิดชอบชั่วดีพวกเราก็รู้เฒ่ากันเบิดแล้ว ไม่ใช่เด็กๆ ผิดชอบชั่วดีฉันรู้หมด
การทำ MOU มันเป็นคนละกรณีออกไปนะคะ MOU มันบ่แม่น ตรงกับสายงาน MOU มันจะตรงกับพวกที่ทำงานแม่บ้าน หรือว่าเป็นแบบว่าพวกแบบว่าแม่บ้านมาทำงานอยู่ไทยค่ะ อันนั้นคือมันจะเป็นตรงในลักษณะของการทำงานนะคะ แต่ว่าในกรณีเนี้ยมันไม่ใช่ MOU ทำ MOU ไม่ได้ เพราะว่าลักษณะของงานมันไม่ใช่นะคะ มันบ่ตรง ถึงมาเฮ็ดมาก็คือก็เสี่ยงคือเก่า เพราะว่ามันไม่ถูกต้อง มันมีหลายข้อกำหนดเลยค่ะ อย่างที่หนูได้เว้าไปเมื่อวานนี้ก็คือ พวกเราเป็นคนเดินเอกสารเนาะนะคะ แม่เป็นคนแบบว่าประสานงาน คือเที่ยวไป3รอบ4รอบแล้วค่ะกรมแรงงาน กว่าที่มันจะได้แต่ละอันนี่
เดี๋ยวขอแทรก ที่แม่พรบ่ไปเพราะหยังพี่น้องเหตุผลที่ไม่ไปเพราะอะไรเคี่ยวเข็นกันไม่ได้ ไปก็เสียเที่ยวแล้วไปฉันก็เสียงานทางนี้ฉันจะไปทำไม ไปโดยบ่มีเหตุผลไปบ่มีสาเหตุบางครั้ง เราก็รู้ว่าไปได้อยู่แต่ถ้าเราไปเราก็เสียงานทางวงอ่ะ นี่พี่น้องมังไม่ไหวเนี่ยสิว่าฟังบางสิเปิดฤดูกาลเนี่ย โอ้โหทุกอย่างประท่านเขาทียังแนวทั้งฝนตกห้ามทั้งสุยางสุแนวแล้วต้องมาเคี่ยวเข็นให้ฉันไปเนี่ยฉันจะไปทำไมบางครั้งอ่ะ สิไปเฮ็ดหยังไปเพื่ออีหยังเกิดขึ้น ไปฉันก็เสียทางวงอ่ะลูกน้องฉันจะอยู่ยังไงไปก็ต้องเสียเวลาเป็นข้ามวันข้ามคืน อันนี้บอกตรงๆเลยนะพี่น้องอันนี้คือเหตุผลที่แม่พรไม่ได้ไป แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของทางการซ้อมด้วย ลูกๆทุกตำแหน่งเขาก็ต้องซ้อมกันบึ้มๆเขาต้องซ้อมเพื่อสิออกงานก็เหลือเวลาแค่3 วันจะออกงานเนี่ย ฮะ แล้วเอกสารทุกอย่างเนี่ย มันก็ยังรอ บ่แม่นเขาสิไปเสกเอาอยากได้หยังสิไปเสกเอามันบ่แม่น จะมาทำให้ตามใจเป๊ะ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 มันเป็นไปไม่ได้ แล้วไว้ๆนี่พี่น้องไว้ๆนี่เขาสิบอกว่าพวกเจ้าฟังเลยข่อยไปล่ำอยู่เนี่ย วันที่4เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยกลับมาวันที่5เดินทางลงกรุงเทพเนี่ย ต้องถามเลยว่า จะพาไปเมืองลาวเหรอจะพาไปลาวไปทำเรื่องใช่ไหม ให้ข่อยหายตัวเอาบ่พี่น้องข่อยถามเจ้าแน่ถามมูเจ้าดู ใช่ข่อยหายตัวไปตี วันที่5เราก็เดินทางลงมาแสดงที่กรุงเทพเนี่ย ข่อยใช้เวลาใดไป มันไม่ใช่ง่ายๆ ข่อยหายตัวได้น่ะนะ ข่อยแบ่งแยกร่างได้กับแม่นอยู่ สิบ้าบ่ จังได๋จังสิเฮ็ดถือใจกันคักปานมาอันคักโพดโพดประมาณนั้น มันไม่ได้มันก็ต้องรอ มันเอาใจทุกสิ่งทุกอย่างเป๊ะๆกะทันหันเลยบ่ได้ดอกพี่น้องเฮาเพราะฉะนั้นหมู่เจ้าบ่ฮู้ดีอย่าสมา ใส่ร้ายทั้งวงจังซั่นจังซี่ ฟังด้วยเขาเอิ้นว่าฟังด้วยการวิเคราะห์ติ เนาะเขาเจ้าต้องประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ มันต้องสมเหตุสมผลสิ หมู่ข่อยบ่ได้นิ่งดูดาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เราคิดด้วยซ้ำ เขาไปเลิกๆนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเลย แม่นแล้ว คือพ่อนั่นได้ก็เขียนมาคือพ่อนั่นได้ก็เขียนมาเขียนตื้นๆเนี่ย ไม่ได้เขียนลึกๆอ่ะ แล้วหมู่เจ้าฮู้ดีซ้ำหมู่ข่อยไปเดินเรื่องบ่ หมู่ข่อยต้องเตรียมเงินไว้จักแสน มันจังสิแล้วเนี่ย บอกหมู่เจ้าไว้ซ้ำนี่ล่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเขาบ่ได้ไปเฮ็ดสลึง เดินทางไปทีละครั้ง 2-3 หมื่นย่างบ่ได้เสียเลยเนี่ยเอา แล้วทางวงน่ะก็บ่มีผู้ใดแทนแม่พร ข่อยตามใจคนคักบ่ได้ปานนั้น สิมาเอาแบบข่อยเป๊ะๆๆๆเลยน่ะ ฉันทำไม่ได้ บอกแค่นั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องรอ หรือไม่อยากรอก็ตามใจ เอาจั่งซั้นเลยบ่ อันนี้แม่พรบอกตรงๆเลยนะ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปสิ เวลาแค่เดือนสองเดือนน่ะมุเจ้าเสียมุข่อยเฮ็ดอิหยังคักปานนั้น โอ้โหแบบขนาดไม่พูดไม่จาแล้วเนี่ยเขาต้นตั้งฉายาว่าเพชรอดทนเนี่ยเอาข่อยนี่เพชรอดทนอีหลี บ่อีหลีข่อยบ่เว้าเด้อข่อยสิบอกให้ หมู่ข่อยอยู่แบบสันติสุขหมู่ข่อยอยู่แบบสบายๆข่อยปกครองลูกเนี่ยข่อยปกครองลูกเต้าแบบสบายๆข่อยเขาฮักกัน ไม่มีหรอกที่ว่าเข้ามาแล้วนี่ไม่สนิทกับใครเลยเป็นไปได้ยังไง ไม่สนิทกับใครเลยเนี่ย ฉันจะอยู่ของฉันแบบนี้เนี่ยฉันจะทำตัวแบบ อย่างที่ มันไม่มีหรอก แม่พ่อเนี่ยอยากให้ลอมๆแลมๆอยากให้ นู่นนี่นั่นอันนี้ถ้าไม่ได้อย่างใจก็ร้องไห้ซะ สีบักคืนซะ อู้ยแสนจะเอาใจสารพัด อันนี้แม่พ่อนบ่เคยบอกผ่านสื่อใดพี่น้องสิว่าพี่น้องฟังตรงๆหลวดฟังตรงๆเลย บางครั้งมันก็เหลืออดนะ ไม่เคยเอาใจคนขนาดนี้ตั้งแต่ลูกข่อยเบงออกมาข่อยก็บ่ได้เอาใจคักปานนี้ข่อยสิบอกแค่นั้นล่ะ แต่อย่าให้แฟนพวกไอ้ที่ไม่รู้เรื่องนะมา ทำร้ายความรู้สึกของเรา เมื่อว่าสิ่งที่เสียหายของใครกับโบ้งกับหัวหน้ากับผู้บริหารเขาไม่มีใครอยู่เฉยๆหรอก แต่ถ้าจะให้ตามใจเลยอ่ะในเดี๋ยวนั้นเลยฉันตามใจไม่ได้ บอกแค่นั้นเลยว่าฉันทำไม่ได้ ไปเฮ็ดหยัง ถ้าไปก็ต้องจบทุกสิ่งทุกอย่างสิฉันไปถ้าไปก็คือต้องไปเฮ็ดอีหยังให้มันเรียบร้อยสิมันจังอยากไปอ่ะใครสิอยากไปเสียเที่ยวล่ะไปแล้วทางวงก็วุ่นวายจะตายห่าอยู่แล้ว 2-3 มื้อเนี่ยจะเปิดฤดูกาลเนี่ยฝนกลับมาห้ามซุมื้อเนี่ย ยังจะให้ฉันเผยอหน้าไปอีกเหรอ อันนี้ว่าให้ฟังตรงๆเลย สิบอกมึงเจ้าไว้โลด แต่ลูกข่อยแบ่งออกข่อยก็บ่ได้เฮ็ดน้ำคักปานนี้นะ สร้างสิว่ามึงข่อยบ่หัวซ่าแท้ ก็บอกนายมีทนายส่วนตัว
ก็เฮอเข้ากับ
ก็ให้แม่ส่งเอกสารให้ทนายให้ทนายทำออกมาเราก็รอทนาย ไปไปมามาทนายหายไปไหนก็ไม่รู้ คุณหายเขากีบเมฆคุณ มุข่อยกันไปแลนไม่อีก
ใช่ไหม
ไปแลนไม่อีก
ใช่ไหม
เออ บ้านนี้แห้งโน่นนี่นั่นแล้วก็นั่นนี่โน่นอีก
ใช่ไหม อันนั้นตีอันนี้ตีหัว
เออ ไม่ใช่ธรรมดาเลยพี่น้อง
ฉันเป็นเพื่อนกับลาตีฉันคือลาตา
อุ้ ย ขัน มาแบบขุนแผนสูงๆก็ย่อมเพื่อกันละวะไป
ลาตานะไม่ใช่ลาตา ลาตานะไม่ใช่ลาตา ลาตีกับลาตามันเองอ่ะ
ได้อย่างเสียอย่างจริงๆมันเอาใจคนเป๊ะๆเดี๋ยวนั้นมันไม่ได้หรอก เป็นบ้าบ่สิมาบังคับคนปั๊บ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 อ่ะ บังคับมันก็ต้องดูสิว่ามันสมควรที่จะไปหรือไม่ไปสมควรที่จะ นู่นนี่นั่นไหมแต่ละวันแต่ละเหตุการณ์มันก็ต้องดูสิ เขาว่ามันผีบ้าเด้ บังคับไปข่อยแล่นหน้าแล่นหลังเออข่อยแล่นอยู่เป็นบางครั้งข่อยว่างอีหลีข่อยก็ไป ถ้าไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ไปแล้วก็ต้องรอ แม่นบ่พี่น้อง แล้วตอนนี้รู้ไหมว่าอยู่ไหนแม่ก็ยังไม่รู้
ฉันสิเบิ่ง
แล้วมีคนมาบอกว่ากลับบ้าน บอกแม่ไหมว่ากลับบ้านทีนี้บอกไหม
โพสแซงอะไรนะเออสักหน่อย
เหมือนเราเป็นคนอื่นน่ะ เอาถ้าว่าพ่อกับแม่เป็นพ่อกับแม่ บอกเขาติล่ะ คุยกันติล่ะ
นี่ล่ะมันก็เป็นใช่ค่ะคือเรื่องบางเรื่องอะ FC รู้ก่อนผู้บริหาร
ทำไม FC รู้ก่อนพ่อกับแม่ล่ะ
อืม
เนี่ยล่ะมองมันแบบมันอะไรเนี่ย จริงๆมันต้องเป็นเรื่องหลังบ้านสิมันต้องเป็นเรื่องพ่อกับแม่คุยกันสิ จะวางแผนไปยังไงไปยังไงไม่ต้องวางแผนกันสิทำไมต้องให้คนอื่นรู้ก่อนเรา
เราเดิน
ทำไมต้องให้
มันอยาก
แม่พรมาเดว่ามุเจ้าเด้อทำไมต้องให้หลังบ้านอะไรนะ อะไรนะทำไมต้องให้บ้านฮักรู้ล่ะ มุเจ้าผู้นั้นผู้นี้นู่นนี่นั่นน่ะอ้างว่าเป็นบ้านฮักเนี่ย ทำไมรู้ก่อนพวกเราหมดเลย ทุกอย่างเราไม่เคยอยู่นิ่งเลยอดหลับอดนอนอีกต่างหาก อดหลับอดนอนหลายสิ่งหลายอย่างเลย คุณน่ะมีอย่างเดียวในสมองคุณมีอย่างเดียวเนี่ย ต้องเอาใจฉันต้องตามใจฉันต้องเดี๋ยวนั้นเนี่ย แต่เราเป็นผู้บริหารนี่ฉันต้องทุกอย่างในวงเนี่ย มันแตกต่างกันบ่ล่ะ ก็ผู้หนึ่งสิคิดเอาอย่างเดียวสิคิดเฮ็ดอันนี้อย่างเดียวคิดเฮ็ดอันนั้นอย่างเดียวกูสิเฮ็ดอันนี้อย่างเดียวกูสิเอาในใส่ตัวกูอย่างเดียวเนี่ย